สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบพอกันแฮปปี้พริก ไทยแลนด์เนาะมื้อนี้แม่จะพามาย่างตลาดประจำอำเภอเด้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งว่าข้างเหนือแล้วมีพี่เลอขายเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีเสียงเพลงเด้อจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้านี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะประจำตลาดประจำอำเภอเนาะพี่น้อง ก็มีเยอะไปเลยเนาะเป็นอำเภอน้อยจ้ะ เป็นอำเภอน้อยของขายก็มีหลายไปเลยจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นเมียงคำเนาะคุณเอ็ดเป็นซุดไว้จ้า พี่น้องไข่มดส้มก็มี
ทำไมทำไมหนูไปไม่ได้จะไป
จะแซ่บบ่พี่น้อง นี่ มีหลายอย่างจ้ะมีหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวแม่ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่แม่ค้าก็ยังมีหลายไปเลยเด้อจ้ะ นี่ดิแต่ว่าจะมีจะมีทั้งเนาะอีจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาเอาไปเบิ่งเนาะ นี่ค่ะผัก จ้ะ
เอาทาโร่กระป๋องไปให้
กล้องอาจจะสั่นเด้อเด้อ เพราะว่าแม่ถือถ่ายเองเนาะพี่น้องนี่จ้ะ อันนี้ปลาแดะเด้อ ปลาแดะปลาส้มจ้ะ
วันนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะซีเรียลกระป๋อง
นี่
ซีเรียลกระป๋องก็มี
เอาเอาเอา
อะไรอ่ะ
นี่จ้ามีคู่อย่างเลยพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้นน้ำเนาะเพิ่นเอ็ดเป็นซุดเป็นซุดไว้จ้า มีโกยพร้อมนี่จ้ะ ปลาส้มน่ากินมากเลยนี่ทุกคนปลาส้มนี่จะแซ่บบ่ จ้า แม่นเพออยู่เคอกับมาได้เด้อจ้ะตลาดสด อำเภอวังยางเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเผือส้มปลาน้อยบ่อันนี้บ่
อันนี้เป็นปลาปลาปลาเป็นปลาขาวน้อยนะคะปลาทู
โอ้ปลาขาวน้อยเออเออปลาขาวน้อยจ้าจะแซ่บเนาะพี่น้อง
อย่าดื้ออย่าดื้อ
นี่ปลาทูก็มีจ้า มีคู่อย่างตลาดน้อยอยู่จ้ะพี่น้องแต่มีครบคู่อย่างเลย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นของ ลูกชิ้นเนาะลูกซอกลูกชิ้นมีหมดคู่อย่าง นี่น่ากินทุกอย่างเลย จ้าอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูเนาะพี่น้องเข่งหมูก็มี นี่จะแซ่บบ่พี่น้อง นี่จ้า
เขาใส่ถุงให้หนูทำไมอ่ะ
มีคู่อย่างเลยพี่น้องเครื่องในไก่เนื้อไก่ ไก่พันธุ์เนาะโซนนี้จะเป็นไก่พันธุ์จ้ะ เสียงแม่อาจจะคอยหน่อยเด้อจ้ะ จ้า โกยก็มีจ้ะโกยก็มี นี่ ป่นมีป่นป่าเนาะข้าวหลามก็มีพี่น้อง นี่อันนี้เป็นไก่ ไปสั่งเลยไปสั่งเลย นี่ อันนี้จะเป็นโซนปิงนะจ๊ะ จับนะเด้อจ้า
จ้าจ้า
<laughs> ปิ้งปลาเข่งเห็นบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ นี่เด้ ปลาดุกก็มี <laughs> นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้อันนี้ปลาเพาะเนาะเอิ้นปลาเพาะจ้ะพี่น้อง จะแซ่บบ่คะ
อร่อย
จ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้จ้ะ เป็นตลาดน้อยเนาะ แต่ก็มีคู่อย่างอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ แม่กับหมามิดุเนาะ หมามิดุจะมา อาทิตย์นึงมาเธอนึงจะไม่สร้างกะสี่ห้ามื้อมาเธอนึง นี่จะประมาณนี้พี่น้องนี่ ทรงนี้กะพักมีมีมีสวยไปเลยเนาะพักมียังมีงามเนาะ มาโบก พักยังแพงอยู่เนาะจะถือทรงพักแพงอยู่พี่น้องเนี่ย น่ากินมากเลยกินกับลาบเนาะผักกาด เขาเอิ้นผักกาดเผิดก่อนนี่ผักกาดหินผักกาดเขียวเนาะ เอาไว้กินกับลาบ จ้าฮอตลูกชิ้นก็มีเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บลูกชิ้นปิ้งเนาะเพิ่นปิ้งใหม่ๆเลย จากเตาเลยค่ะ อาจจะมีเสียงเพลงเดี๋ยวเด้อพี่น้องแม่อาจจะถ่ายมีต่อเนื่องจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาลงให้
กะยาดอกกะยาดอกนี่ดิ ได้อยู่อ้ายได้อยู่
อ่าโอเคเบาลงให้ก่อน
เออเออ
เดี๋ยวพี่ตามราคานั่นแหละครับ
นี่จ้า ค่ะ อืม อาหารทะเลก็มีเด้อพี่น้องมีหลายอย่างจ้ะ มีคู่อย่างจ้ะ ตลาดน้อยอยู่แต่ว่ามีคู่อย่าง จ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนี่นี่เพิ่นเอ็ด ใหม่ๆเลยเนาะ จ้าปลาท่องโกก็มีเด้อพี่น้องปลาท่องโกน้ำเต้าหู้เนาะนี่เด้นี่ มีทุกอย่างค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ เยอะมืดแล้วแหละเพราะว่าแม่มาก็ ห้าโมงแล้วเนาะห้าโมงก็เยอะเริ่มเยอะมืดแล้วจ้ะ
อร่อย
นี่ค่ะนี่ค่ะ อืม อันนี้เป็นปิ้ง โอ้ขายดีเนาะค่ะเนาะ
จ้าดีลูก
<laughs> ขายดี นี่จ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ
มันเงียบ
นี่ค่ะ ไก่ทอดก็มีค่ะ
เหลือเท่านี้ละจ้า
จ้า ขายดีมากเลย นี่ค่ะ อุดหนุนไปแล้ว <laughs> อุดหนุนไปแล้วเห็นดิ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นน้ำเนาะ ค่ะ แม่นเพออยู่เคอก็มาอุดหนุนได้เด้อจ้าตลาดตลาดสดอำเภอวังยางเนาะค่ะเนาะ ตลาดสดประจำอำเภอนะคะ เป็น ค่ะ เป็นตลาดอันน้อยๆเนาะคะพี่น้องแต่ว่า มีครบหมดผู้อย่างเลยค่ะ มีผู้อย่างอาหารทะเลมีหมดพี่น้องหันเดเสื้อผ้าก็มีเด้อจ้ะเพิ่นเอสมันมันจะคล้ายๆตลาดนัดจ้ะนี่นี่เพิ่นเอสคือตลาดนัดเนี่ยมีคู่อย่าง ลูซินพี่เหลือก็มีครบหมดเลยพี่น้องนี่ ขนมจีบซาลาเปาก็มี มีทุกอย่างเลยนี่ไง นี่แม่จะแผ่นบรรยากาศเธอเบิ่ง แต่ว่าแม่จะไม่ได้ถ่ายเหิงเนาะ <laughs> เพราะว่าผู้ พ่อบ้านยัง ซื้อกับข้าวยังมีเหลือแม่ก็ซื้อเมื่อตุ่นเนาะจ้ะพี่น้องก็ซื้อปลาซื้อไก่เนาะ ซื้อปลาซื้อไก่ซื้อผักซื้อ คือตุ่นเพื่อมันได้จากอาทิตย์นึงนะจ๊ะแม่กะนี่ จะประมาณนี้ อันนี้น้ำพริกน้ำพริกหันหน้ามาโลน้ำพริกก็กินอย่างเดียวเลย กินอย่างเดียวเลยน้ำพุไม่ได้มานำเด้อจ้ะ
ก็มาก็น่าจะไม่ได้ถ่าย
แม่ไม่ได้เอามานำ อืมนี่ประมาณนี้ เพราะเพิ่นซื้อซื้อมาโถเนาะมาโถปี
ปลาตัวใหญ่ด้วย
ได้เพื่อเด โถปีได้ป่า
ปลาตัวใหญ่มากเลย
จ้า เดี๋ยวเอาไว้อัน คลิปนี้แม่ก็จะขอปิดคลิปกับบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ นี่ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่เป็นกำลังใจให้แม่นะคะ
ลมลมเย็นมากเลย
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า